ปาปั้มวันนี้เริ่มต้นวันด้วยเวลาช่วงบ่ายอีกแล้ว แดดร้อนมากนะคะวันนี้ วันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็พี่คนกลับไปแล้ว เราก็เลย เอาจริงๆไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยว่าจะไปตามหากระเป๋า Stand Oil ค่ะ ซึ่งวันนั้นที่ไปแล้วมันก็ชอบ pop up ปิดใส่หน้าเฉยไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูซิว่าวันนี้จะได้ไหม แต่ว่าจริงๆวันนี้ก็มีสิ่งที่ต้องทำก็คือเพื่อนจะพาไปปีนเขา ก็เลยมีเวลาแค่แป๊บเดียวเพราะว่าปีนเขาใช้เวลา2ชั่วโมง เพื่อที่จะได้ไปเห็นพระอาทิตย์ตก แล้วก็เห็นnight view ของโซลนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดูซิว่าวันนี้ภารกิจเราจะทำสำเร็จไหมอะไรบ้างตะเกิงไปครับ Oh, somebody call. Hey. <laughs> Where are we going?
용마산.
To?
용마산. Climb the mountain.
My only take me to the mountain.
To see the night view of Seoul.
What? <laughs> ว้าอันเน่ก็ตอนนี้เราจะไปปีนเขายงมาซันกันนะคะ แถบนี้ก็จะเป็นแบบแถบที่พักอาศัยเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ตรงนี้เป็นแบบเขาปลูกพืชสวนครัว แล้วก็มีแบบแม่พาเด็กมาเดินดู อันนี้ผักอะไร นี่ผักอะไรอย่างเงี้ย นี่คือยังเดินไม่ถึงเขาขึ้นทางขึ้นเขาเลยนะ เจอละ We're here. จากจุดนี้ เขามันใหญ่มาก เราจะไปตรงไหนอะ บอก โอเค ก็คือ เราเริ่มเดินเขากันแล้วนะครับ เห็นเขาพูดกันว่า น่าจะใช้เวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมง อีแบมบี้สู้เขาค่ะ ไป ไปค่ะ ไม่กล้าพูดเยอะเลย พูดเยอะมากไม่ได้เหนื่อย ก็คือ มันลาพักร้อน 7 วัน ตั้งใจจะมาหาโดคยองซูค่ะ ก็เลยไม่ได้เตรียม เสื้อผ้าอะไรมาเนาะ ก็เป็นแบบ เสื้อผ้าซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ย จู่ๆเพื่อนเกาหลี ชวนมาปีนเขามาเดินเขาจ้า ไปยืมเสื้อผ้าเขานะ เหนื่อยเราได้ปะ เห็นวิวนี้เราพอเราได้ปะ ตอนนี้ก็คือประมาณ 1/3ของ ภูเขานี้นะคะ ไปต่อ Can we go down now?
No.
<laughs>
Excuse me?
No, not yet. Enough, no?
No.
<laughs> Almost there. 용마산 정상. 0.35 킬로미터? 와! 와! 와. This is called ช่องจ้ะ เอาไว้เป็นที่พัก เราเดินเขานะคะ ที่พักอันเดียวที่เห็นก็คืออันนี้ ตอนนี้
What the dog doing?
ว้า
Then you want to stay here?
นะ อยู่ดีๆคนก็เยอะมากเลย เมื่อกี้ก็เป็น photo spot อ๋อ wait <laughs> ใกล้แล้วยังไม่ถึงนะคะ นึกว่าถึงแล้ว ยังไม่ถึงจุดบนสุด เราเดินต่อค่ะพักแล้ว จริงๆ เห็นแค่นั้นวิวก็สวยแล้วอะเห็น Lotte World ที่เป็นสวนสนุกที่ไปมาเมื่อ2 วันก่อนด้วย เห็นนัมซานทาวเวอร์ เห็นหลายตึกเลย แล้วก็เห็นอีกภูเขาอีกหลายอันเลยค่ะ จริงๆ อันนี้เป็นภูเขาที่เดินยากนิดหน่อยแต่ยังไม่ยากที่สุด แล้วก็ยังมีเขาที่เดินง่ายกว่านี้ที่นักท่องเที่ยวเขาจะมากัน เพราะว่ามันจะอยู่ในเมือง แล้วก็เดินง่ายสุดเพราะเป็นบันไดทั้งหมดนะคะ ใช้เวลาน้อยด้วย <sighs> ไปต่อก่อนนะ ไม่ไหวแล้ว และแล้ว ก็ถึงบนสุดของเขาแล้ว นี่เลย โอ้ ถึงแล้ว มีธงปักด้วยเจ้า เราขึ้นด้านหนึ่ง <coughs> แต่เดี๋ยวเราจะไปลงอีกเขาหนึ่งนะคะ Here. เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกันแล้วนะ 은지 언니, 기분 어때?
Very good.
ว้ามันก็เป็นคนละอารมณ์เลยนะกับเมื่อกี้ เมื่อกี้ยังมีแดดอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาจะ2 ทุ่มแล้ว พระอาทิตย์ก็เริ่มตกแล้วค่ะ สวยมากเลย อากาศสดชื่นมาก happy มากบอกเลย ต้องขอบคุณอึนจี언니นะคะที่ชวนมา โอ้ยเย็น คือตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขึ้นมาปีนมาเดินเขา เพราะว่ามันยังไม่ร้อนมากนะคะ มันยังมีแบบลมเย็นๆแบบนี้ เพราะถ้าร้อนกว่านี้ตายแน่ๆ มืดแล้ว ก็ต้องเดินอย่างระมัดระวัง โอ้โอ้ look look อู้ pretty วิวตอนกลางคืนมันเจ๋งเป้งอย่างนี้นี่เอง มันคนละความรู้สึกกับตอนกลางวันที่มาเลย That way. ว้าว so view.
Okay, bird.
เครื่องนี้ก็คือพอเดินลงมาแล้วเขาจะเอาไว้แบบปัดฝุ่นอะฝุ่นตามรองเท้า พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ ดินขี้ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่มาร้านอาหารนะคะ เดินลงมาจากเขาก็คืออย่างหิวแล้วก็ร้านที่ตั้งใจจะไปกินตอนแรกอ่ะเขาไม่มีที่ค่ะที่เต็มน่าจะอร่อยมากเป็นแบบร้านเต้าหู้ซุนดูบู เราก็เลยมากินแถวภูเขาแทน ว้า healthy healthy mind healthy life <laughs> เมื่อกี้คือมักกะลีนะคะ ก็ we deserve this เราไปปีนเขามาแล้วเราก็จะ enjoy eating วัดแคตา We are full อิ่มมากเลย
We are YouTubers.
<laughs> Two YouTubers together, one Korean, one Thai. <laughs> ก็เดี๋ยวเดินทางกลับที่พักแล้วง่วงมาก We are so sleepy. ก็วันนี้สนุกมากค่ะ แล้วก็บอกเพื่อนไว้ว่าแบบขอบคุณที่พามาเดินเขา มันดีมากจริงๆ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มาทำกิจกรรมนี้นะคะ แล้วก็ <laughs> ก็ได้มาทำจนได้ในที่สุด เพราะว่าถ้าทำไฟมาคงไม่เดินอ่ะ นี่ก็แบบเออมีเวลาไปดีกว่า อิ่มมาก ต้องกลับไปพักผ่อน วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ในโซล กรุงโซลเมืองประเทศเกาหลีใต้นะคะ <laughs> ก็ใช้เวลาไปจะใช้เวลาไปกับการไปตลาดนะคะ เหมือนคุณเพื่อนเกาหลีจะพาไปตลาด แล้วก็ไปหาของกินอร่อยๆ แล้วก็จิบกาแฟเบาๆนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณเพื่อนจะต้องไปทำธุระต่อ ปรากฏว่าวันนี้โชคดีอยู่ดีๆก็เห็นว่ามีน้องที่รู้จักนะคะ เดี๋ยวจะบินมาเกาหลีเหมือนกัน ก็เลยนัดกันตอนเย็นค่ะ อาจจะได้เจอกันแล้วก็ได้ทานข้าวเย็น แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อของพวก grocery จาก E-Mart หรือซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วเพื่อที่จะเอากลับไปที่ประเทศกาตาร์โดฮาต้องคิดถึงแน่ๆเลย บ้านหลังที่สองของฉัน ตอนนี้อยู่บนรถ shuttle bus กำลังจะไปตลาด ลงจากรถเมล์มาแล้ว แถวนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนร้านอินดี้อินดี้หน่อย คือตรงเนี้ยมันใกล้อีแทวอนแล้ว แบบโอ้ยร้านกาแฟเยอะแยะไปหมดเลย เอ๊ะ ถึงหรือยังนะ มีร้านกาแฟที่คุณเพื่อนอยากมานั่งค่ะ จุดแวะร้านกาแฟร้านแรกนะคะ เป็นร้านแบบนี้บันมา Upstanding Coffee นั่นคือชื่อร้านค่ะ หน้าร้านก็ประมาณนี้ กาแฟก็เป็นคั่วเข้มนะคะของที่นี่ แล้วก็มีเมล็ดกาแฟให้เลือก แต่ว่าเราเป็นคนชอบคั่วเข้ม Somebody wants to eat Thai food.
We did real time.
<laughs> โอ้ยภารกิจพาออนนี่มากินอาหารไทย First time bus in Korea with you, no, like 6 years ago. And now I'm still with you. 아, 여보세요? 여보세요?
See? You can talk. You can charge from Daiso over there.
Have to say goodbye. Thank you for letting me stay with you. ตาบายว้า โอ้ก่อนกลับเราก็แวะมาแม่น้ำอุ้ยใครอ่ะอุ้ยใครอ่ะ เป็นความบังเอิญได้แขกรับเชิญพิเศษมาหนึ่งคน คุณมิงค่ะ เพิ่ง land มาสดๆร้อนๆจากซานฟรานซิสโกเก่งมาก แม่น้ำฮันเราถึงแล้ว ความวุ่นวายนี้นะคะ หิวให้ตายยังไงก็ยังจะมาทำมาม่าแดกเนาะ แล้วในมือก็คือ ของเยอะแยะอีกมากมาย
นี่อะไรไม่สาหร่าย
ว้าว boiling boiling เดือดแล้วค่ะ เขาบอกว่า 30 วิให้สตาร์ทตอกไข่ลงไป ว้าว ไปแล้วตอกไข่ด้วยนะ
This actually I'm used to.
ไปเลย ว้าว มือเดียวตอกด้วยครับผม มันเชฟรัฐวิทย์เนี่ย
Like that's the difference with
ว้าวฟ้าข้างหลังสวยมาก มองไม่เห็นพระอาทิตย์ตกไปแล้ว เห็นไหมล่ะแดงๆ